โอเคนะครับผมคันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับ ถ้าใครไม่มีรถสเต็ปก็ต้องไปจ้างเขาทำนะครับ คันนี้ก็จะมีอยู่สูตรเดียวนะครับ แรงมากๆเลยครับเนี่ย ก็การขับขี่อะไรพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าดูคลิปให้จบเนี่ยวิ่งได้แน่นอนนะครับ
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ กระบะนะครับผม คันนี้ FC ก็ให้รถมาจูนนะ คันนี้กระบะก็จะอยู่คันที่ 51 นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 2,000 เลย ก็เป็นคุณปู่กระบะนะครับ คันนี้ ก็จะมาสอนจูนบนรถสเต็ปนะครับ สเต็ปก็ยอดฮิตเลย 414 HP 2,300 NM นะครับ ก็อันดับแรกเลยเราได้รถมาแล้วเราก็ มาแต่งความสวยกันก่อนนะครับผม ตามนี้เลยความสวย แต่งไปนู่นนั่นนี่พอมาถึงลายล้อนี่เราจะใช้ลายไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ปรับล้อยางให้เล็กที่สุดนะครับผม สูตรผมต้องใช้ล้อเล็กนะครับ แล้วก็มาดูสปริงโช้คกันต่อเลย สปริงโช้คก็แต่งตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ปรับแบบนั้นเลย นี่เลย แล้วก็อันนี้ก็กดรีเซ็ตไปนะครับ ความสวยก็จะประมาณนี้นะครับ FC ครับแต่งเข้ามานะ โคตรสวยคันเนี้ยเอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรจูนเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย เอาละครับผม อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่ 4 ล้อนะครับ AWD อันนี้เราจะขับเกียร์ D ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการขับขี่ที่เทพมากๆ ออกตัวรอบสูงๆนะครับ ล้อฟรีไปเลย นี่เลยนะครับผม มันก็จะขับไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้องไปฝึกการออกตัวนะครับ การชิงไฟนั่นเอง ก่อนไฟเขียวก็กดคันเร่งไป มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 7 วิจุด50นะครับ 7 วิกลางๆเลยนะครับผม ก็วิ่งเต็มที่แล้วนะ แล้วก็มาดูอีกรันหนึ่งรันนี้ก็ เหมือนรันเมื่อกี้นี่เลย แต่ว่า รันนี้ จะออกตัว ไม่รู้ออกตัวมันยังไง มันก็แยกยากเหมือนกัน แต่ว่ารันนี้จะวิ่งช้ากว่ารันเมื่อกี้นิดหนึ่ง เรามาดูกันมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันก็ห่างกันนิดเดียวอ่ะ 57 วิจุด54อ่ะ ห่างกัน 0.4 อ่ะ ไม่รู้ว่าต่างกันที่ตรงไหน น่าจะต่างกันที่ออกตัวนี่แหละ แล้วก็มาดูรันนี้นะครับ รันนี้ก็จะขับแบบง่ายที่สุดนะครับ ก็จะกดคันเร่งค้างไปเลยเฮ้ย มันเป็นการออกตัวพลาดนี่หว่า นี่ไงออกตัวพลาดมันเป็นประมาณนี้นะ ออกตัวพลาดรอบมันจะฟาดแล้วมันก็ตกหวบลงมาเลย ล้อมันไม่ฟรีออกไปนะครับ มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 7 วิจุด72นะครับผม ก็ถือว่าวิ่งดีอยู่อ่ะ เพราะว่าลดน้ำหนักตั้ง 2,000 นู่นนะ แล้วก็มาดูการดันโลกันดีกว่า การดันโลอันนี้ก็ render รถให้ดูก่อนเลย โคตรสวยอะคันเนี้ย งานเครื่องนี่เนียนกริบ นั่นแน่ คันนี้ FC ก็ส่งมาให้ทำคลิปนะครับทำเสร็จเราก็จะส่งกลับคืน FC ไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ออกตัวตรงๆไปเลยนะ คันนี้ก็ขึ้นเร็วมาก พอขึ้นมา500นิดๆแล้วมันก็เริ่มจะช้าแล้วเพราะว่า รถท้ายมันไม่ค่อยเดินนะครับคันนี้ ความเร็วท้ายก็วิ่งประมาณนี้นะครับ555นะครับผม555นะ เต็มที่แล้วคันนี้ เดี๋ยวมาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่เนาะ ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม545นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าไมค์ก็วิ่งไปที่555นะครับ ก็เต็มที่แล้วคันนี้ตัดสุดถนนพอดี เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรจูนเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรจูนเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สูตรเดียวนะครับผม ก็ถ้าออกตัวเทพๆนี่นะ มันขับเกียร์ดีได้เลย วิ่งแน่นอนครับ 7.5 วิ โอ้โหแต่ว่าถ้าออกตัวไม่ได้ก็วิ่ง 7.7 วิเลยนะ ก็อยู่ที่การออกตัวนะครับผม ต้องลองขับกันดูแล้วก็ดันโลก็เมื่อกี้นี่เลยวิ่ง 555 นะครับ ก็เร็วแล้ว ขนาดนี้ถือว่าเร็วมากแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสูตรจูนเกียร์คันนี้ ก็ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ